การศึกษาเล่าเรียนนั้นง่าย แต่จะเรียนให้ดีนั้นยาก การทำงานนั้นง่ายแต่จะทำให้ดีนั้นยาก การปล่อยตัวให้ตกต่ำนั้นง่าย แต่การสำนึกรับผิดชอบนั้นยาก ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิด แก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังรายการพิทักษ์รักษา พระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอาคัมภีร์มิลินทปัญหา มาเปิดเผยมาชี้แจงมาแสดงให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อเป็นเครื่องประเทืองสติปัญญา วันนี้ก็จะได้นำเอาปัญหาที่สี่ ที่มีชื่อว่ากัมมะ นานากรณปัญหา ปัญหาว่าด้วยเหตุคือความต่างกันแห่งกรรม พระราชาได้ตรัสถามพระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนเพราะเหตุไรมนุษย์ทุกคนจึงไม่เสมอเหมือนกัน คือพวกหนึ่งมีอายุสั้น พวกหนึ่งมีอายุยืนยาว พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมาก พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อย พวกหนึ่งมีผิวพรรณทราม พวกหนึ่งมีผิวพรรณงาม พวกหนึ่งมียศศักดิ์น้อยหรือมีบริวารน้อย พวกหนึ่งมียศศักดิ์มากหรือมีบริวารมาก พวกหนึ่งมีโภคะน้อย พวกหนึ่งมีโภคะมาก พวกหนึ่งมีสกุลต่ำ พวกหนึ่งมีสกุลสูง พวกหนึ่งทรามปัญญา พวกหนึ่งมีปัญญามาก พระนาคเสนจึงถวายวิสัชนาว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรเพราะเหตุอะไร ต้นไม้ทุกจำพวกจึงไม่เสมอเหมือนกัน คือจำพวกหนึ่งเปรี้ยว จำพวกหนึ่งเค็ม จำพวกหนึ่งขม จำพวกหนึ่งเผ็ด จำพวกหนึ่งฝาด และจำพวกหนึ่งหวาน พระคุณเจ้า โยมเข้าใจว่า ต้นไม้ทุกจำพวกไม่เสมอเหมือน กัน เพราะเหตุคือมีความต่างกันแห่งพันธุ์ คือชนิดของพืช ขอถวายพระพรมหาบพิตรอุปมาฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน มนุษย์ทุกคนไม่เสมอเหมือนกันคือ พวกหนึ่งมีอายุสั้นพวกหนึ่งมีอายุยืน พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมาก พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยพวกหนึ่งมีผิวพรรณทราม พวกหนึ่งมีผิวพรรณงดงาม พวกหนึ่งมียศศักดิ์น้อยพวกหนึ่งมียศศักดิ์มาก พวกหนึ่งมีสกุลต่ำพวกหนึ่งมีสกุลสูง พวกหนึ่งทรามปัญญาพวกหนึ่งมีปัญญามาก เพราะเหตุคือความต่างกันแห่งกรรม ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัส ภาสิทธิความข้อนี้เอาไว้ว่า กัมมัสกามานวสัตตา กัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสรณากัมมังสเต วิภชติ ยะทิทังหีนปณีตตายะ แปลว่า ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อความเป็นผู้เลวและประณีตดังนี้ พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว กัมมนานากรณปัญหาที่สี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในปัญหานี้ก็มีคำอธิบายว่า ในคำว่ากัมมัสกา ก็หมายความว่ามีกรรมเป็นของตน คือมีกรรมเป็นสมบัติของตน ในคำว่ากัมมทายาทา หมายความว่าเป็นทายาทรับกรรมคือมีกรรมเป็นมรดก หมายความว่าผู้ใดทำกรรม จะเป็นกุศล คือเป็นบุญก็ตาม อกุศลบาปก็ตาม ต่อไปข้างหน้า ผู้นั้นนั่นแหละเป็นผู้รับมรดกคือกรรมนั้น จะมอบให้ผู้อื่นรับแทนหาได้ไหม กล่าวคือต้องเสวย วิบากผลที่น่าปรารถนาบ้าง ไม่น่าปรารถนาบ้าง อันเนื่องมาแต่กรรมนั้น ด้วยตนเอง คำว่ากัมมโยนี หมายความว่ามีกรรมเป็นกำเนิด คือมีกรรมเป็นเหตุหมายความว่าความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลาย กรรมมีส่วนเป็นเหตุอย่างสำคัญ คำว่ากัมมพันธุ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คือมีกรรมเป็นญาติหมายความว่า สัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดา พี่น้องชายพี่น้องหญิงเป็นต้น เป็นญาติผู้ให้ความอุปการะบ้าง เบียดเบียนบ้างฉันใด สัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมของตน นั่นแหละเป็นญาติ ผู้อุปถัมภ์บ้าง เบียดเบียนบ้างฉันนั้นเหมือนกัน ในคำว่ากรรมปฏิสารนา มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คือมีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย ซึ่งดีบ้างไม่ดีบ้าง ส่วนคำว่าเพื่อให้เป็นผู้เลวและประณีตก็หมายความว่า ความเป็นคนมีอายุสั้นชื่อว่าเลว คนมีอายุยืนชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยมากชื่อว่าเลว ความเป็นผู้มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีผิวพรรณทรามชื่อว่าเลว ความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มียศศักดิ์น้อยชื่อว่าเลว ความเป็นผู้มียศศักดิ์มากชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีสกุลต่ำชื่อว่าเลว ความเป็นผู้มีสกุลสูงชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มี ปัญญาทรามชื่อว่าเลว คือไม่มีปัญญา เป็นคนโง่เขลา ความเป็นผู้มีปัญญามากชื่อว่าประณีตชนี้แล นี่ก็เป็นคำอธิบายของ ปัญหาที่มีชื่อว่ากัมมนา กัมมนานากรณปัญหาที่สี่ ใน พระดำรัสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส ถึงมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้มีความแตกต่างกันคือบางคนมีอายุสั้นบางคนอายุยืนเป็นต้น ในพระดำรัสนี้ก็มีทรงตรัสไว้ใน คัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปันธาตนะ พระพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎลำดับเล่มที่ยี่สิบสาม หน้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะพระองค์ได้ ตรัสตอบแก่สุภมนพนะซึ่งสุภมนพนั้นเป็นผู้ตั้งปัญหาขึ้นมาสิบสี่ ข้อนะเจ็ดคู่ด้วยกัน แล้วก็นำปัญหาเหล่านี้เข้าไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ปัญหาของสุภมนพนั้นก็ ก็มีอยู่ว่าทำไมคนมีเกิดมาแล้วมีอายุสั้นมีอายุยืนอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง บางคนมีโรค น้อยบางคนมีโรคมากคู่ที่สองบางคนมีผิวพรรณทรามบางคนมีผิวพรรณงดงามนะคู่ที่สาม บางคน มีบริวารน้อยบางคนมีบริวารมากคู่ที่สี่ บางคนเกิดในสกุลต่ำบางคนเกิดในสกุลสูงอันนี้คู่ที่ห้าบางคน ร่ำรวยบางคนยากจนอันนี้คู่ที่หก และคู่สุดท้ายก็คือบางคนสามปัญญาคือไม่มีปัญญา บางคนเป็นผู้ที่มีปัญญามากนะอันนี้เป็นปัญหาคู่ที่เจ็ดรวมแล้วก็เป็นสิบสี่ข้อด้วยกัน ฉะนั้นทำไมบางคนเกิดมาอายุสั้นนะพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงเอาไว้ว่าบุคคลนั้นบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลที่ชอบฆ่าสัตว์ นะ ฆ่าสัตว์แล้วเมื่อตายไป ก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกนะ หรือถ้าตายไปไม่ได้เข้าถึงซึ่งอบายนะได้ไปเกิด เป็นมนุษย์ด้วยกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะเกิดอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตาม บุคคลนั้นก็ย่อมจะเป็นคนที่มีอายุสั้นนะก็คือจะต้องตายก่อน ที่จะถึงกำหนดอายุขัยของตน นะ ส่วนบางคนมีอายุยืนก็เพราะว่าเป็นคนงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะเมื่อมีการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้แล้วตายแล้วก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นะหรือถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเกิดอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตามนะก็ เขาย่อมเป็นคนที่มีอายุยืนยาวนะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีใครมาฆ่าไม่มีใครมาเบียดเบียนไม่มีใครมาทำ ชีวิตนะมาตัดชีวิตก่อนที่จะถึงกำหนดอายุขัยของตน ส่วนบุคคลที่มีโรคมากก็คือคนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ นะคนที่มีโรคน้อยก็คือ คนที่งดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์นะคือไม่ทุบตี สัตว์ด้วย ฝ่ามือบ้างด้วยท่อนไม้นะด้วยก้อนหินเป็นต้นไม่กักขังสัตว์ไม่ ทรมานสัตว์นะด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง บุคคลที่มีผิวพรรณทรามนะก็เพราะว่าเป็นคนขี้โกรธ นะบุคคลที่มีผิวพรรณงดงามก็คือเป็นคนที่มีเมตตาไม่ขี้โกรธ บุคคลที่มียศศักดิ์หรือมีบริวารน้อยนั้นก็ คือคนที่ชอบริษยาผู้อื่นเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขนะก็เกิดความไม่พอใจเกิดความริษยา ไม่ต้องการที่จะให้บุคคลอื่น ได้ได้ดีมีความสุขนะเหล่านี้เป็นต้น ส่วนบุคคลที่มียศศักดิ์มากหรือมีบริวารมากนั้นก็ ก็คือเป็นบุคคลที่ ไม่ริษยาผู้อื่นนะคือเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุข นะก็อนุโมทนานะแสดงความชื่นชมยินดีกับบุคคลอื่นนะ ฉะนั้นจึงทำให้เป็นคนที่มียศศักดิ์มีบริวารมาก ผู้ที่เกิดในสกุลต่ำเพราะเป็นคนที่ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนแข็งกระด้างไม่ยอมกราบ ไหว้บุคคลที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับบุคคลที่ควรลุกรับไม่บูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นต้น จึงทำให้เกิดในสกุลต่ำมีตระกูลจัณฑาล ตระกูลคนขอทานคนเก็บขยะนายพรานเนื้อนายพรานนกเป็นต้น ส่วนคนที่ ได้ไปเกิดใน สกุลสูงก็เพราะว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะย่อมกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบไหว้ลูกรับบุคคลที่ควรลูกรับบูชาบุคคลที่ควรบูชา นะมี พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านะพระ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะซึ่งเป็นบุคคลที่ควรเคารพนะควรบูชาเป็นอย่างยิ่ง บุคคลที่เกิดมาในโลกนี้เป็นคนยากจนก็เพราะว่า เป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวนะไม่ยอมบริจาคทานข้าวน้ำแก่สมณพราหมณ์ นะ เพราะฉะนั้น บุคคลเหล่านี้ตายไปแล้วก็มีโอกาสไปอบาย อบายภูมิทั้งสี่ ถ้าหากว่าไม่ไปอบายมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้ทำเอาไว้ นะมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะเกิดอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตามนะย่อมจะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในตระกูล ตระกูลที่มีแต่ความอดอยากยากจนนะ ต้องตรากตรำทำงานหนัก ส่วนบุคคลที่ชอบให้ทานแก่สมณพราหมณ์ นะก็ย่อมได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเกิดอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตาม เขานั้นก็ย่อมจะได้มาเกิดอยู่ในตระกูลที่มีโภคสมบัติมากนะ บุคคลที่มีปัญญาทรามคือเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ก็เพราะว่าไม่เข้าไปไต่ถาม ปัญหากับสมณพราหมณ์กับบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้ในทางธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติดีผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือไม่เข้าไปไต่ถามว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อไม่ไปไม่เมื่อไม่เข้าไปไต่ถามแล้วก็ย่อมไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำแต่สิ่งที่ไม่ควรทำคือทำบาปทำอกุศล นะเมื่อทำบาปทำอกุศลไปแล้วด้วยอำนาจของบาปกรรมก็ส่งผลให้ไปเกิดในอบาย ทั้งสี่มีนรกเป็นต้น นะถ้าหากว่าไม่ไปเกิดในอบายแต่ว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยกุศลกรรมที่ทำเอาไว้บ้างในภพชาติก่อนๆนะ อำนาจของกรรมที่ไม่ได้ไปไต่ถามปัญหาหรือไม่ได้ฟังธรรมก็จะส่งผลให้ไป นะ เกิดมาเกิดในในท้องของแม่นะเกิดมาแล้วก็เป็นคนทรามปัญญาเป็นคนโง่เซอะตั้งแต่เกิดนะ ตั้งแต่เด็กๆมาเลยนะ คือจะไม่มีปัญญา ศึกษาทางโลกก็ไม่เข้าใจอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ศึกษาทางธรรมก็ไม่เข้าใจ นะเพราะอะไรเพราะว่าตนเองไม่เคยสั่งสมอบรมในการ ไต่ถามปัญหาไม่เคยฟังธรรมะเอาไว้นะ จึงทำให้เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ส่วนบุคคล ผู้ที่มีปัญญามากก็เพราะว่าชอบเข้าไปไต่ถาม ปัญหาธรรมะกับสมณพราหมณ์นะถามว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไร ควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้นะเกิดไปภพชาติใดก็จะมีปัญญาติดตัว นะ นะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะตั้งแต่เด็กๆก็จะเป็นคนเฉลียวฉลาดมีความปราดเปรื่องศึกษาทางโลกก็เข้าใจเร็ว นะศึกษาทางธรรมก็เข้าใจเร็วมีความ แตกฉาน ใน หัวข้อหรือในหลักธรรมนั้นๆโดยเร็วไว อันนี้ก็เป็น เรื่องของกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบแก่สุภาพมนุษย์ว่าทำไมคนเราเกิดมาถึงมีความแตกต่างกัน นะการที่ทั้งการที่คนทั้งหลายเกิดมาแล้วมีความแตกต่างกันมากมายหลายอย่างหลายประการสุดที่จะพรรณนาให้หมดสิ้นได้นั้น ก็เป็นไป ด้วยอำนาจของกรรมก็คือตัวเจตนานั่นเองนะ ฉะนั้นตัวเจตนานั่นแหละเป็นตัวจัดแจงเป็นตัวเสกสรรปั้นแต่งให้สัตว์ทั้งหลายมีความแตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะถ้าเราท่านทั้งหลายต้องการ อยากจะมีอายุยืนนะก็ต้องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อยากเป็นคนไม่ต้องการความเจ็บไข้ได้ป่วยมากก็ต้องงดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์เสีย ต้องการอยากมีผิวพรรณงดงามก็อย่าเป็นคนขี้โกรธ อยากมีบริวารอยากมียศศักดิ์มาก ก็เป็นคน อย่าเป็นคนอย่าเป็นคนริษยาผู้อื่นเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขมีหน้ามีตามีคนเคารพนับถือเราก็อนุโมทนาสาธุกับเขาแสดงความชื่นชมยินดีกับเขา ถ้าไม่อยากถ้าอยากเกิดในสกุลสูงนะก็ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีการกราบมีการไหว้มีการเคารพแสดงการบูชาในพระพุทธเจ้า ใน พระเจดีย์ในพระปัจเจกพุทธเจ้าในพระอริยสาวก ในบิดามารดาเป็นต้นก็จะทำให้เราเกิดในตระกูลสูงต่อไปในอนาคตอยากที่อยากจะเป็นผู้มีปัญญามากก็ต้อง นะไต่ถามปัญหาธรรมะบ้างนะฟังธรรมะศึกษาธรรมะนะแล้วก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติตาม นะเมื่อเราสร้างเหตุเหล่านี้เอาไว้แล้วนะผลก็จะปรากฏเกิดขึ้นกับเราในอนาคตอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะอาตมาก็ขอยุติ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้นะอาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน นะจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร